สำหรับใครที่เป็นครีเอเตอร์นะคะ ต้องการสินค้าตัวอย่างนะคะ มาดูร้านค้านี้นะคะว่าเขาจะให้ตัวอย่างฟรี เขาดูจากอะไรนะเนี่ยครีเอเตอร์ขอตัวอย่างฟรีมาหนึ่งชิ้นนะคะ นี่นะคะเขาจะบอกว่าที่ต้องตรวจสอบครีเอเตอร์ท่านนี้ขอตัวอย่างฟรีมานะ เป็นเม็ดบัวนะคะ อันนี้ค่าคอม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ ร้านค้าเขาก็จะคลิกเข้าไปในโปรไฟล์นะ จากนั้นนะคะ เขาก็จะดูว่าครีเอเตอร์ท่านนี้เขาทำเกี่ยวกับอะไรเนาะ ก็มาดูตรงที่ TikTok ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ส่วนใหญ่เขาจะรีวิวพวกของใช้เนาะ ก็จะดูด้วยว่าครีเอเตอร์ที่ขอมาเกี่ยวกับสินค้าของร้านไหม อันนี้มันเป็นเมล็ดบัวมันเวลาร้านค้าเขาให้สินค้าไปอ่ะ ร้านค้าต้องจ่ายค่าส่งเอง ค่าสินค้าก็ของของร้านเอง ซึ่งตรงนี้อ่ะร้านค้าร้านค้ามีค่าใช้จ่าย ก็ต้องดูว่าครีเอเตอร์แต่ละคนที่ขอมามันเกี่ยวกับสินค้าไหมอะคะ เพราะว่าสินค้าที่เขามา ที่ครีเอเตอร์ขอมาเป็นเกษตรเนาะ อันนี้มันเขารีวิวไม่เกี่ยวกับเกษตรเลย ซึ่งโอกาสที่สินค้าของร้านค้าจะขายได้ก็น้อยนะ หรือว่าครีเอเตอร์บางคนเอาไปแล้วก็ไม่รีวิวให้ก็มีนะคะ ทำให้เสียโอกาสในการ present สินค้าเนาะก็จะ เป็นเกณฑ์ในการอนุมัตินะคะ ว่าครีเอเตอร์ท่านไหนจะได้สินค้านะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่สายเกษตรนะคะ ต้องการรีวิวสินค้าร้านนี้ก็ขอมานะมีสินค้าตัวอย่างให้อยู่นะคะ